สวัสดีครับวัยรุ่นเมกา วันนี้เจมพามาดูแนวทางแต่งหล่อ FORD RAPTOR NEXTGEN นะครับตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับใครที่กำลังหาแนวทางแต่งหล่อนะครับอัปเกรดความหล่อเพิ่มความหล่อให้สไตล์วัยรุ่นเมกาเดี๋ยวเจมพามาดูแนวทางแต่งมาดูกันเลยครับเพื่อนๆ มาอัปเกรดความหล่อสไตล์วัยรุ่นเมกาของ FORD RAPTOR NEXTGEN นะครับวันนี้นะครับนี่เลยครับเปลี่ยนล้อยางเบรกด้วยงบประมาณ300ใบเทานะครับวันนี้ลูกค้าเป็น FC ชลบุรีครับอัปเกรดล้อและยางใหม่นะครับเป็นล้อขอบ20ของเดิมมันเป็นขอบ17มันเล็กไปครับผมตัวล้อนะครับลูกค้าเลือกเป็นล้อ KMC นะครับเป็นล้อสไตล์วัยรุ่นเมกันวัยรุ่นเมกันนะรู้กันอยู่แล้วครับผมตัวนี้ครับเป็นลาย KM722 นะครับเป็นลายขายดีของที่ร้านเลยครับเดือนนี้ขายไป3ชุดแล้วนะบอกเลยว่าลายนี้ขายดีมากนี่เลยครับมาดูที่ detail รายละเอียดล้อนะครับเป็นแนวก้านวายเล็กๆแบบนี้ครับแล้วก็มี aero wing ด้านในนะโอ้โหให้ความหรูดูแพงจริงแล้วก็ออกแนวสไตล์วัยรุ่นอเมริกันดุพร้อมหรูพร้อมต้องลายนี้เลยครับ722ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะตัวนี้ลูกค้านะครับเลือกยางเป็นยางของ BF KM3 นะครับตัวนี้เป็นดอก mud terrain นะครับไซส์ยางนะครับเลือกเป็น 30555R20 นะครับเป็นไซส์ยางที่ใส่ออกมาแล้วดูตัวซุ้มล้อจะล้นจากซุ้มล้อนิดๆนะครับใส่ออกมาหล่อดูเต็มมากสำหรับ FORD RAPTOR NEXTGEN นะครับแต่ตัวนี้ยังไม่สุดครับผมตัวนี้ลูกค้าอัปเกรดเพิ่มเบรก BREMBO PANAMERA ด้วยครับนี่เป็นไงแก้ปัญหาล้อโล่งนะครับเห็นไหมใส่ออกมาเต็มสวยหล่อจริงครับวัยรุ่นเมกานะอยากหล่ออยากรวยอ่ะมันต้องใส่เบรกด้วยครับมาดูเลยครับเบรกตัวนี้นะครับเป็น BREMBO PANAMERA นะครับหน้าเป็น6 pot หลังเป็น4 pot นะครับพร้อมเบรกมือไฟฟ้าตรงรุ่นนะครับบอกเลยว่ามาใส่เบรกกับเจมอะรับรองไฟไม่โชว์เบรกใช้งานได้ดีรับประกันเบรกแท้พร้อมมาดู detail รายละเอียดของเบรกตัวนี้นะครับลูกค้าเลือก custom ตัวนี้มาเป็นเบรกสีบรอนซ์เงินโลโก้แดงต้องการความ clean ไม่อยากให้เบรกดูเด่นมากเกินไปเห็นไหมแต่ก็ยังคงความหล่อความหรูด้านในนะครับจับคู่กับ hub กลางสีชานะตัวนี้ไซส์จานนะครับด้านหน้าจะใส่เป็น410นะครับไซส์จานใหญ่เต็มแน่นเปี้ยสำหรับล้อขอบ20เดี๋ยวเจมพามาดูด้านหลังมาดูกันเพื่อนๆมา เห็นไหมเพื่อนๆด้านหลังอ่ะไซส์จานจะเป็น400เบรกจะเป็น4 pot แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้าตรงรุ่นนะตัวนี้ใส่มาแล้วโคตรหล่อจริงครับทั้งหน้าและหลังบอกเลยจอดที่ไหนสาวก็มองนะเป็นรถส้มล้อดำใส่ยาง BF วัยรุ่นเมกาบอกเลยว่าโคตรหล่อครับเดี๋ยวเจมก็ฝากเป็นอีกหนึ่งแนวทางแต่งหล่อนะครับสำหรับใครที่กำลังหาแนวทางแต่ง FORD RAPTOR NEXTGEN ใครที่อยากแต่งหล่อนะครับเข้ามาได้ที่ร้าน HUGTYRE Max Center เดี๋ยวเจมจัดโปรโมชั่นดีๆพร้อมส่วนลดพิเศษให้แน่นอนครับฝากเป็นอีกหนึ่งแนวทางแต่งหล่ออีกคันนะครับแล้วมาเจอกันที่ร้าน HUGTYRE Max Center นะครับอยู่แค่ปลวกแดงระยองเดี๋ยวมาดูรอบคันกันเลยครับ